สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวังดีเสมอ Channel พื้นที่เล็กๆ ที่เราได้พูดคุยเรื่องชีวิตด้วยหัวใจจริงๆ ห้า นาทีรู้เรื่อง อี พี นี้ ผมอยากชวนทุกคนมาค้นพบ พลังที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา พลังที่ไม่ต้องรอใครมาให้ พลังที่เราสร้างขึ้นได้ด้วยใจของตัวเอง หนังสือที่เราจะพูดถึงคือ Manifest โดย Roxy Nafusi หนังสือที่บอกเราว่า คุณมีพลังในการสร้างชีวิตที่คุณต้องการด้วยความคิด ความรู้สึก และการลงมือทำของคุณเอง เริ่มกันที่ข้อคิดแรก การดึงดูดไม่ได้เริ่มจากจักรวาล แต่มันเริ่มจากตัวคุณเอง Roxy บอกว่า หลายคนเข้าใจผิดว่าการ Manifest คือการอธิษฐานแล้วรอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้น แต่จริงๆ แล้วมันคือการลงมือสร้างชีวิตในแบบที่คุณเชื่อว่าคุณคู่ควรกับมัน ถ้าคุณเชื่อว่าตัวเองไม่ดีพอ จักรวาลก็จะสะท้อนสิ่งนั้นกลับมา แต่ถ้าคุณเชื่อว่าคุณคู่ควรกับความรัก ความสำเร็จ และความสุข คุณจะเริ่มส่งพลังแบบนั้นออกไป และดึงดูดสิ่งเหล่านั้นกลับเข้ามาในชีวิตจริง ๆ ข้อคิดที่ สอง ความเชื่อในตัวเองคือพื้นฐานของทุกอย่าง ในหนังสือ Manifest Roxy เล่าว่า เธอเคยเป็นคนที่รู้สึกไร้ค่า จนวันหนึ่งเธอเริ่มฝึกเชื่อในคุณค่าของตัวเอง และนั่นคือจุดเปลี่ยนชีวิตทั้งหมด Roxy บอกว่า คุณจะไม่มีวันดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาได้ ถ้าคุณยังไม่เชื่อว่าตัวเองคู่ควรกับมัน เพราะการ Manifest ไม่ได้เริ่มจากสิ่งที่อยู่ภายนอก แต่มันเริ่มจากความรู้สึกภายในใจว่า คุณสมควรได้รับสิ่งดีๆนั้นจริงๆ ลองถามตัวเองดูครับ วันนี้คุณเชื่อในคุณค่าของตัวเองแค่ไหน ข้อคิดที่ สาม ความคิด บวกความรู้สึก บวกการกระทำเท่ากับพลังแห่งการสร้างชีวิต Roxy แบ่งพลังแห่งการดึงดูดออกเป็น สาม ส่วนหลัก คือ คิดให้ชัด รู้สึกให้จริง และลงมือทำอย่างสอดคล้อง คิดให้ชัด จินตนาการถึงสิ่งที่อยากได้ให้ละเอียดเหมือนมันเกิดขึ้นแล้ว รู้สึกให้จริง รู้สึกถึงความสุข ความขอบคุณที่สิ่งนั้นเป็นของคุณอยู่แล้ว ลงมือทำ เดินไปในทิศทางนั้นด้วยการกระทำที่สอดคล้องกับความเชื่อ Roxy ย้ำว่า จักรวาลไม่ตอบสนองต่อความคิดเพียงอย่างเดียว แต่มันตอบสนองต่อพลังจากการกระทำของคุณ อยากมีชีวิตแบบไหน ก็ต้องใช้ชีวิตเหมือนคุณคู่ควรกับมันแล้ว ข้อคิดที่ สี่ ปล่อยวางความกลัวและอดีตที่ฉุดรั้งคุณไว้ Roxy บอกว่า เรามักไม่สามารถดึงดูดสิ่งใหม่ๆเข้ามาได้ ถ้าเรายังไม่ยอมปล่อยของเก่าที่ไม่เหมาะกับเราออกไป เธอสอนให้เรายอมรับอดีต แต่ไม่ยึดติดกับมัน ให้อภัยตัวเองและให้อภัยผู้อื่น เพราะการ Manifest ไม่ใช่แค่เรื่องของความคิด แต่มันคือการชำระใจให้สะอาดพอที่จะรับสิ่งใหม่ ๆ ยิ่งคุณปล่อยวางได้มากเท่าไหร่ พลังของคุณจะยิ่งเบา โล่ง และดึงดูดสิ่งดีๆ ได้มากขึ้นเท่านั้น มาถึงข้อคิดสุดท้าย ความขอบคุณคือหัวใจของการดึงดูด ในทุกขั้นตอนของ Manifest Roxy พูดเสมอว่า จงขอบคุณในสิ่งที่คุณมี และในสิ่งที่คุณกำลังจะได้รับ เพราะความขอบคุณคือพลังสั่นสะเทือนที่สูงที่สุด มันเปิดใจของคุณให้พร้อมรับสิ่งดีๆ อย่างไม่มีข้อจำกัด ทุกเช้า ลองขอบคุณสิ่งเล็กๆ ที่คุณมีอยู่ ขอบคุณโอกาสใหม่ๆ และขอบคุณแม้แต่บทเรียนยากๆในชีวิต เพราะในที่สุดคุณจะพบว่าชีวิตที่คุณอยากได้ คุณได้มันมาตั้งแต่คุณเริ่มขอบคุณแล้ว สรุปส่งท้าย หนังสือ Manifest ของ Roxy Napusi ไม่ใช่คู่มือเรียกปาฏิหาริย์ แต่มันคือคำสอนที่ทำให้เรารู้ว่า พลังในการเปลี่ยนชีวิตอยู่ในตัวเรามาตลอด เมื่อคุณคิดดี รู้สึกดี และลงมือทำด้วยความเชื่อ จักรวาลจะตอบรับพลังนั้นกลับมาเสมอ ขอบคุณที่ฟังจนจบนะครับ หวังว่าข้อคิดจาก Manifest จะช่วยให้คุณเริ่มมองเห็นพลังที่มีอยู่ในตัวเอง และเริ่มสร้างชีวิตที่คุณคู่ควรตั้งแต่วันนี้เลยครับ หวังดีเสมอ Channel หวังดีกับคุณเสมอนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ